เอาละครับ สวัสดีครับ กินง่ายอยู่ง่ายกับนายแทนนะครับ วันนี้นายแทนจะชวนทุกคนมาทำไข่กระทะครับ แต่เป็นรูปแบบไข่กระทะแบบนึ่งนะครับ เพราะว่ามีคนขอมา เพราะฉะนั้นเราไปดูวิธีทำง่ายๆด้วยกันนะครับ เมนูนี้เหมาะมากที่จะเป็นมื้อเช้าให้กับทุกคนนะครับไปทำด้วยกันดีกว่า สำหรับเมนูนี้นะครับ เราจะต้องมาทำเครื่องปรุงให้สุกก่อนนั่นคือหมูสับนะครับนำหมูสับลงไปเติมน้ำนิดนึงนะครับ แล้วก็ตามด้วยซอสปรุงรสนิดหน่อยนะจ๊ะลวนเลยครับ งานนี้อยากจะบอกกับท่านผู้ชมนะครับว่าโคลีคิงก็ใช้ดีนะ งานแบบนี้นะครับเหมาะมากไม่ติดกระทะ
กระทะอันนี้มีข้อดีอะไรบ้างครับ
โคลีคิงเหรอ
ใช่ครับ
ไข่ปิวนะมึง <laughs> ถ้าทำไข่เจียวไข่หรือว่าไข่ดาวเนี่ยลื่นไข่ปิวอ่ะอ่าแค่นี้ก็ได้แล้วครับ
กลิ่นหอมชนจมูกเลยครับ
นี่แหละมันเด็ดอยู่ตรงนี้ ของที่ต้องทำให้สุกอีกอย่างก็คือกุนเชียงนะครับ วันนี้นะฮะใช้กุนเชียงประมาณสามแท่งนะครับเอากุนเชียงลงกระทะตามด้วยน้ำนะครับ วันนี้จะเป็นการทอดน้ำนะครับ กุนเชียงของเราจะได้ไม่ไหม้นะครับ เอาละครับทอดกุนเชียงให้เหลืองสวยประมาณนี้พอนะครับ แค่นี้ก็สุกแล้วครับ
เอาละครับผมได้สูตรใหม่นะครับทอดแบบน้ำ
นี่แหละเหลืองสวย
ครับเหลืองสวยเลยครับ
ไม่แข็งไม่ไหม้ ทีนี้เรามาทำไข่กระทะสำหรับกินเลยนะครับ เริ่มต้นที่มาการีนนะครับสักหน่อยนะจ๊ะ จะได้หอมๆนะครับ ใครมีเนยแท้ก็ใช้เนยแท้ได้นะครับ ตามด้วยไข่ไก่สองฟองนะครับ แล้วก็ใส่เครื่องปรุงได้เลยครับ หมูสับรวนนะครับ ตามด้วยกุนเชียง ตามด้วยไส้กรอกนะครับ ใครจะเพิ่มหมูยอก็ได้นะครับ อร่อยดีนะฮะ เสร็จแล้วครับสำหรับกินนะครับ เดี๋ยวเราไปนึ่งกันครับ ผมจะทำสำหรับเมนูทำขายด้วยนะครับ นี่ก็คือฟอยล์นะครับสำหรับทำไข่กระทะนะครับทามาการีนนิดหน่อยนะครับ ตามด้วยไข่ไก่นะครับสองฟอง ใส่เครื่องปรุงนะครับ ด้วยหมูรวนนะครับ ตามด้วยกุนเชียง ตามด้วยไส้กรอก ทีนี้เราไปนึ่งกันได้แล้วครับ ทีนี้ก็ทำการนึ่งได้เลยครับ นึ่งทีละสองนะครับ แล้วก็ทำการปิดฝาครับ ใช้เวลาในการนึ่งประมาณ สามถึงห้า นาทีก็พอนะครับ เมื่อเรานึ่งไปสัก สี่ถึงห้า นาทีมาดูกันครับแช่งว้าว ว้าว ขนาดนี้พอครับ เสร็จแล้วครับ นี่ครับ ไข่กระทะของเรานะครับ รูปแบบนึ่งนะครับ แช่ง โอ้โห สวยงามนะครับ คุณผู้ชมโรยผักหอมๆสักหน่อยนะครับ ทีนี้เรามานึ่งสำหรับทำขายกันครับ นึ่งทีละสองเลยนะครับ ปิดฝา ใช้เวลาในการนึ่งประมาณ สามถึงห้า นาทีก็พอนะครับ ผ่านไป สี่ถึงห้า นาทีแล้วครับ มาดูกันครับแช่ง ว้าว แค่นี้ก็ได้แล้วครับ เสร็จแล้วครับ มื้อเช้าของเรานะครับ เลยต้นหอมสักหน่อยนะครับ เอาล่ะไปกินไข่กระทะด้วยกันครับ เสร็จแล้วครับ กับเมนูไข่กระทะแบบนึ่งสำหรับคนที่ขอมาก็อย่าพลาดคลิปนี้นะครับ สามารถทำกินเองได้ และต่อยอดสร้างอาชีพได้ครับ ถ้าจะทำขายจะเพิ่มขนมปังปิ้งไปด้วยก็ไม่ผิดนะครับ เพราะของมันคู่กัน กินเป็นมื้อเช้าได้ กับขนมปังปิ้ง และกาแฟหอมๆนะครับ ว่างๆก็ทำไข่กระทะกินกันบ้างนะครับ เดี๋ยวเราเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ